ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีพิจิกช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2568 ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการสมหวังได้ดั่งใจปรารถนานะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คุณลุ้นเรื่องใดอยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สิ้นสุดการรอคอยได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะอย่างเช่นบางท่านเนี่ยรอคอยเรื่องสมมติว่าคุณไปยื่นขอวีซ่าไว้เนี่ยต้องนมตั้งนานแล้วมันไม่ได้สักทีนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือคุณยื่นกู้แบงก์อยู่หรือรอเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะ มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ที่รอคอยนะ ก็ถือว่ามีความสุขดีนะคะ มีความสำเร็จดีนะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ของคุณก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ มาไม่ขาดมือนะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองนะคะ และท่านใดที่ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือมีแต่การลงทุนมีแต่การลงทุนแล้วยังไม่ได้ผลผลิตตอบแทนสักทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสดีๆแล้วนะคะ ลาภผลต่างๆก็จะกลับคืนมาหาคุณบ้างนะคะ ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะบางท่านก็ผู้ใหญ่เมตตานะมอบหมายงานที่ดีให้แล้วก็ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ด้วยนะคะ ก็คือถ่ายทอดความรู้ให้นั่นเองนะคะ คุณก็รับไว้นะ เพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องได้รับมรดกตกทอดนะคะ จากผู้ใหญ่นะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า บางท่านเนี่ยผู้ใหญ่มีการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีโอกาสที่จะเป็นมากไปกว่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณก็ดูแลผู้ใหญ่ด้วยนะ ส่วนด้านการเจ็บป่วยของคุณนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่ ไม่สบายก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ร่างกายสุขภาพของคุณก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะยังไม่หายดีเลย แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะคะ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นละ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าดีขึ้นแล้วก็ไปซ้ำมันซะอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิมนะ ส่วนเรื่องการเดินทางนะคะ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ ขับรถก็อย่าไปขับรถเร็วนะคะ หรือบางทีนะคุณไม่ได้ไปขับ คือคุณไม่ได้ไปมีปัญหากับใคร แต่ว่าคุณจอดอยู่เฉยๆเขาก็อาจจะมา ทำให้รถคุณเสียหายได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อย่าซีเรียสอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญหน่อยเนาะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ก็จะดีมากๆเลย ส่วนในด้านของความรักนะคะ ท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้ คู่รักของคุณก็จะตามอกตามใจคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ก็ สนับสนุนส่งเสริมคุณดีนะคะ คุณอยากได้อะไรเขาก็จะให้นะคะ หรือคุณอยากทำอะไรเขาก็จะให้คุณทำนะคะ ก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ และบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้บ้านหรือได้รถได้ที่อยู่อาศัยใหม่ๆนะคะ คู่ของคุณก็จะตามอกตามใจ ก็จะไม่ค่อยขัดกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ ยังไงก็เรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ ก็มีเหตุเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนะคะ เรียกว่ารักแรกพบก็ได้นะคะ และในช่วงของวันที่1นะคะเรื่องการงานนะคะช่วงนั้นการทำงานต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าวันนั้นนะงานจะเยอะงานจะยุ่งนะคะแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะท่านใดที่จะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์อยู่นะคะหรือบางท่านไม่ชอบเสี่ยงโชคนะคะคุณก็จะค้าขายหรือคุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะก็มีเงินเข้าดีนะการเงินก็ยังสะพัดไม่ขาดมือนะคะ ส่วนวันที่2กับวันที่3นะคะวันนั้นก็จะเป็นวันดีๆนะคะ คุณก็มีข่าวดีๆมีเรื่องดีๆนะคะแล้วก็รวมถึงมีความสบายอกสบายใจดีนะในช่วงของวันนั้นนะคะ แล้วก็ในวันที่4นะคะ ในวันที่4และวันที่5นะคะช่วงวันนั้นนะก็มีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการเดินทางไกลนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับไปต่างประเทศนะคะหรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะไปต่างจังหวัดก็ได้นะหรือท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนนะคะก็แนะนำว่าให้ทำบุญก็ดีนะไปทำบุญนะคะเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวคุณเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะส่วนในวันอาทิตย์นะคะกับวัน จันทร์นะคะที่7นะวันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีด้วยเช่นกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่คุณ รอคอยหรือว่ามัน ค้างมานานแล้วนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะในช่วงของตอนนั้นนะคะแล้วก็มีข่าวดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะลากยาวไปจนถึงวันที่9เลยนะคะก็มีข่าวดีมีเรื่องดีๆนะคะในช่วงของตอนนั้นนะส่วนในวันที่10กับวันที่11นะคะช่วงนั้นนะคะทำอะไรก็ อาจจะมีความตึงเครียดอยู่บ้างนะคะหรือ ทำอะไรต้องรอคอยหน่อยนะคะ ก็อย่าไปเครียดอะไรมากนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่ต้องรอคอยนะคะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานหรือลูกน้องบริวารนะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะคุณอาจจะคิดมากไปกับเขานะคะท่านใดที่มีลูกก็อาจจะกุ้มใจนะคะคิดไปกับลูกหรือบางท่านที่มีลูกน้องบริวารก็อาจจะคิดเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารนะคะหรือเขาอาจจะทำให้คุณ ไม่ค่อยจะถูกใจสักเท่าไหร่นะคะในช่วงของวันนั้นนะคะส่วนในวันที่ 12 วันที่ 13 นะคะวันนั้นก็เป็นวันที่มีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองนะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการเดินทางก็ดีค่ะนะคะเดินทางก็ดีนะปลอดภัยดีนะคะบางท่านอาจจะเดินทางไกลท่องเที่ยวนะคะหรือ ไปทำงานนะคะก็ได้นะคะ วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีมากๆแต่ว่ามีรายจ่ายเยอะพอสมควรนะคะในช่วงของวันนั้นนะส่วนในวันที่15ก็เป็นวันที่ไปเรื่อยๆนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะนี่คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤศจิกนะคะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะกับชาวราศีพฤศจิกนะคะแต่ว่าคนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเพราะเกิดวันที่ต่างกันเกิดปีที่ต่างกันนะคะวันเวลา นะวันเดือนปีเวลาไม่เหมือนกันนะคะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณชื่อเสียงที่คุณใช้นะคะแล้วก็เบอร์โทรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะรอบๆตัวคุณก็มีอิทธิพลกับตัวคุณทั้งหมดนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องบุญวาสนาด้วยนะคะอันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างของท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องคุณก็จะลุยงานมากพอสมควรนะคะ ลุยงานเต็มที่เลยนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะ แต่ก็เหนื่อยหน่อยนะคะถ้าหากว่าคุณเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้นะคะร่างกายคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ให้รักษาคำมั่นสัญญาด้วยนะคะท่านใดที่ เคยให้คำมั่นสัญญากับใครนะคะก็รักษาคำมั่นด้วยนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรื่องการใช้เครื่องมือสื่อสารอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะยังไงก็ รักษาดูแลด้วยนะคะหรือว่าโทรศัพท์ของคุณอาจจะขัดข้องก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะคนนี้ก็จะมีความน่ารักอ่อนโยนนะคะก็จะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็สมหวังมองโลกในแง่ดีนะคะช่วงนี้ก็จะได้มิตรที่ดีนะคะ ได้มิตรที่ดีพูดจากันดีถูกคอดีนะคะหรือได้สัตว์เลี้ยงก็ได้บางท่านอาจจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่น่ารักดีนะคะหรือท่านใดที่เจรจาค้าขายช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะคิดสิ่งใดก็จะสมหวังได้ดั่งใจนะคะก็หมั่นทำบุญด้วยน้ำนะคะคุณก็จะได้รับลื่นนะคะมีความสุขด้วยต่อไปท่านที่เกิดวันอังคารนะคะคนนี้ก็จะมีความขยันขันแข็งนะคะช่วงนี้งานก็จะเยอะงานก็จะเร่งหน่อยนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะก็ลุยให้เต็มที่เลยนะคะทุกอย่างคุณก็รีบๆเคลียร์นะคะ มันก็จะสำเร็จลุล่วงได้ทุกประการเลยนะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธนะคะคนนี้ก็โชคดีด้วยนะคะคนนี้ก็จะมีความโชคดีในด้านของการเจรจาการค้าขายนะคะคิดสิ่งใดก็สมหวังได้ดั่งใจนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะฝันแม่นนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภดีนะคะนี่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะช่วงนี้ก็จะมีมิตรดีนะคะคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นฝูงคุณก็อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือเพื่อนทางโลกออนไลน์เพียบเลยนะคะ ก็ดีนะในช่วงนี้นะคะต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนนี้ก็มีความโชคดีด้วยเช่นกันนะคะเป็นคนที่โอ้ช่วงนี้เงินเข้าเยอะมากนะคะแสดงว่าเงินตกเบิกมาเพียบนะคะหรือสิ่งที่คุณลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ยมันก็จะบังเกิดลาภผลละค่ะตอนนี้นะมันก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะคะหรือท่านใดที่ทำงานไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เพราะทำงานไกลในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็จะได้รับเงินที่ดีมากๆ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนนี้ก็การเงินก็สะพัดดีนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการใช้จ่ายเงินทองเนี่ยบางทีคุณมีเงินเนาะคุณก็จะใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควรนะคะ ยังไงก็วางแผนดีๆหน่อยนะ สุขภาพก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกมดลูกนะคะ ระบบสืบพันธุ์นะคะ หรือเกี่ยวกับพวกต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ นะไอ้พวก ต่อมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนนี้ก็จะมีความโชคดีด้วยเช่นกันนะคะ นะแต่ว่า อาจจะทำอะไรอาจจะต้องแบบมีเงื่อนไขหน่อยนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันก็มีความสำเร็จด้วยนั่นแหละ หรือบางท่านได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่ามันก็มีข้อแม้มีเงื่อนไขนะคะ ก็ค่อยๆไป ค่อยๆรับไปนะคะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนนี้ก็ยิ่งมีความโชคดีมากๆเลยนะคะ นะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จไปได้ดี มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะ จบไปแล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาทุกวันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ